ในช่วงวันหยุดนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนที่ชายหาดบ่ออิฐเป็นจำนวนมากครับ วันหยุดสุดสัปดาห์ที่บริเวณชายหาดบ่ออิฐหมู่ที่ แปด ตำบลเกาะแต้ว อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาไม่เงียบเหงาครับ ยังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อน เนื่องจากชายหาดบ่ออิฐเป็นเวิ้งอ่าวที่มีเขื่อนหินป้องกันคลื่นความยาว สองร้อย เมตร ทำให้คลื่นลมบริเวณชายหาดเด็กๆสามารถลงเล่นน้ำทะเลได้ อีกทั้งบริเวณชายหาดมีความร่มรื่นของทิวสนที่ทอดยาวไปตามแนวชายหาด และนักท่องเที่ยวสามารถนำรถยนต์และรถจักรยานยนต์ลงไปจอดริมชายหาดได้ครับ ซึ่งสร้างความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว รวมทั้งมีร้านค้าซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่นำขนมขบเคี้ยว ลูกชิ้น น้ำและเครื่องดื่มมาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว แต่ไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ นอกจากนี้ชายหาดแห่งนี้ยังมีความพิเศษคือมีทะเลสองฝั่งด้วยกัน ฝั่งหนึ่งจะไว้สำหรับจอดเรือประมงพื้นบ้าน ส่วนอีกฝั่งไว้สำหรับเล่นน้ำทะเลและเป็นที่พักผ่อนของนักท่องเที่ยวใต้ทิวสน หาดบ่ออิฐยังเหมาะกับเหล่านักตกปลาที่ขึ้นไปตกปลาบนสันเขื่อน รวมถึงสามารถขึ้นบันไดไปถ่ายภาพบนสันเขื่อนหินป้องกันคลื่น มีมุมถ่ายภาพสวยๆ และมุมที่สามารถมองเห็นหมู่บ้านสวยติดริมชายหาด เหมาะสำหรับเป็นทริปสั้นๆ เที่ยวทะเลชิลๆ ในวันพักผ่อนสบายๆ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ครับ